สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับวรเชษฐ์พาเพลิน นะครับ มาที่เกาะสมุยมาดูหินตาหินยาย นะครับนี่บรรยากาศ นะครับ โอเคนะครับ ที่ท่านเห็นตรงนู้นนะครับ หน้าอันนั้นคือหินตานะครับ หินตาเป็นอย่างนั้นนะครับ ใครไม่เคยเห็น หินตาบรรยากาศดีมาก นะครับ พาไปดูหินยาย นะครับ นะครับบรรยากาศ ไปดูหินยายนะครับ นี่อันนี้หินยายนะครับ นี่จะเป็นหินยาย นะครับ ส่วนตัวนู้นนะครับบรรยากาศสวยอันนั้นหินตา นะครับผม โอเคนะครับ นี่ที่สมุยนะครับหินตาหินยาย สวยมาก ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ